วันนี้วันที่15 16นะฮะเราจะเอาต้นไม้มาปลูกกันนะฮะนี่เป็นนักศึกษาชุดแรกนะครับผม <laughs> ชุดที่3แล้วนะครับ ชุดแรกชุด2ชุด3นะฮะเอาต้นมะม่วงนะครับมาปลูกกันนะครับ ไปเร็วเร็วเร็ว อันนี้เป็นต้นไม้ชุดแรกนะฮะที่เราเอามาปลูกในป่าในไร่เรานะครับ ไร่ปันฮักของเรานะฮะ ปันรักหรือปันฮักนะครับ ภาษาเหนือเป็นห้องปันฮักแบ่งปันความฮักนะครับเดี๋ยวเราจะแบ่ง ปันความรักกัน นะครับผม สุดยอดด้ามมันเหมือนนัก
โอ้ยอย่างหน้าบอกตำบอล
ยอดสุดยอด แต่ เออ <laughs> ครับผมวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาปลูกต้นที่เรียกว่าต้นไทรนะครับที่เราจะ มาปลูกทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะทำไร่ที่นี่นะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมคิติน่าไหม
จีน่าคิดจีน่า อืม
ต้นคิติน่านะฮะก็มีผู้ร่วมอุดมการณ์พี่เดย์นะครับพี่เดย์อยู่นี่นะครับผม ก็วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากพ่อปัน นะครับ
ผู้จัดการ
ศรีนวลอินตจักรนะฮะเป็น
ผู้จัดการไม่มีรองเท้าแตะ
จัดการนะฮะเราจะเริ่มปลูกกันไว้นะครับแล้วก็ ปลูกรอบคันไปก่อนนะครับผมปลูกรอบคันไปแล้วก็ให้สวยงามนะครับเผื่อ อีก5 ปีนะก็
โอ้มีแกเร็วนะ อ่ะ จะฮอตอ่ะจะฮอตอ่ะ นำนะ
นี่รูปประวัติศาสตร์นักศึกษาชุดแรก ที่มาปลูก เฮ้ยแม่นาง โอ้สุดยอด อันนี้มือ professional นะอันนี้พ่อปั่นนะฮะพ่อปั่นนะฮะเห็นเหลือต้นตระกูลเราเหลือแค่นี้นะฮะ <laughs> มีต้นตระกูลเหลือคนเนี้ยคนเดียว นะครับอันนี้เป็นป่อสุดละ แกสุดละไม่เดี๋ยวนี้ <laughs> คุณว่ามัน10 ปีอายุถึงอยู่เนาะ <laughs> เอาต่อไหนก็ ปีนี้61 80อ่ะ เอาอะไร80นะ80ต้นไม้กับไงพอดี <laughs> 80นะฮะครับผม80 80เนี่ยต้นไทรชุดแรก นะครับผม
นี่เขาจะเอาก็ไม่แวดนี่เนาะอันนั้นเนาะ
แมน
เอาไพ่เนาะ
ฮะ
เอาไพ่มาใส่นี่เนาะ
ไฟอ่ะ
ติดไพ่อ่ะ
อ๋อที่ไฟกะ ล้อมสัก5 ปีต้นไม้กับไงละ วันนี้วันที่17
16
16
วันแห่งความหวัง
กุมภา
หมดหวังเลย
2563นะครับปี 2020ฮะ
หลวงพี่ตรวจอยู่
ไม่ถูก
ไหนตักไม้ หิ้วล่ะเอาไปขึ้นอ่ะแบกขึ้นไหววะนะ ตักหน้าหมูอี
นั่นบ่ต้องเอากว้างเลย เก็บไปเพื่อประโยชน์ทำอย่างหนึ่ง
ครับ
มีโอกาสเขาจะได้แปลง รถ
กระท่อมไปไงครับ
แปลงกระท่อมได้เอารถเตียวนี่มันก็ เตียวเป็นรถมาเตียวมันก็
ครับ อันนี้ต้นไม้ชุดแรกนะฮะ
บ่อนี่ถ้าเขาจะล้างวางต้องกันน้ำใช่เขาก็ต้อง
ต้นไม้ชุดแรกลงไปแล้วนะครับผม
ถ้า
นะฮะต้นไม้จากไหนต้นไม้จากงานศพเน้นตั้มนั่นเองนะครับผม สุดยอดสุดยอดป่ะ ปึ๊บ
แล้วต้องไปมาเนี่ย
เอาก่อนมีแหงก่อน
อันมัน
นะฮะ นี่คือกลุ่มสามเณรกลุ่มแรกนะครับผม เชิบเชิบเชิบ นี่นะฮะเราให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนะครับผม ในตอนเย็น
อยู่ในห้างหลัง
เชิบเชิบ